เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงให้เขาไป ไปให้รายละเอียดกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เพราะว่า
พี่
พูดไปเขาก็ยอมรับแล้วว่ามัน ผิดจริง
แล้วพี่เปิ้ลอยาก
พี่เปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างคะในความรู้สึกพี่เปิ้ลณตอนนี้
คนที่เราเคยไว้ใจอะไรเงี้ยใกล้ตัวมาก
บอมเป็นคนที่แบบขยันมากนะ ขยันแล้วพี่เปิ้ลชอบเลยพี่เปิ้ลบอกพนักงานบอกเอ้ย
อืม
เอ็งดูอย่างไอ้บอมเวลาทำงานนะทำแบบบอม
อืม
เราก็รักมันก็
พี่
ครับ
ก็ผมไม่
เราอยากเราเออเอางี้ดีกว่าความ
ขอโทษที
ความผิดครั้งนี้เราอยากยังไงเอ่ย
ผมผมผิดครับ แล้วก็ ทางพี่เปิ้ลพี่จูนให้โอกาสผมมา ก็สองถึงสามรอบแล้ว ในเรื่องการทำงานด้วย ในเรื่อง support ด้วย ถ้าถามว่าผมผิดผมผิดใช่ครับ และในส่วนที่ที่เขา support มา ตลอด ก็เป็นการ support ของพี่เขาที่มาจากใจเหมือนกันครับ
เมื่อกี้เห็นก้มลงกราบพี่จูนเลยใช่ไหมคะเรายังไงเอ่ยกับพี่เปิ้ลล่ะเราอยากยังไงบ้าง
ไม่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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ต้อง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 กราบเท้า
เอ้ยไม่ไม่ไม่
บอสไม่ต้องกราบขนาดนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ให้
เฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เออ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 รู้แต่ไม่ต้องกราบ คือ
คือ